สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ตอนเช้านาวาลุกขึ้นมาทำอะไรครับลูก ลุกขึ้นมาทำอะไรครับ
ตอล็อก
ต่อบล็อก
แบน
ต่อบล็อกแบนอ่าในโชว์บล็อกแบนให้เพื่อนๆดูหน่อยสิครับ
อืม
ว้าว อย่างนั้นใช่ไหมเรียกว่าบล็อกแบน
นี่ แบนแบน
อืม เป็นบล็อกไม้ใช่ไหมครับ
บอกไม้
โอเค แล้ววันนี้จะต่อเป็นเป็นอะไรอะครับ
เนี่ยเป็นไม้
อ๋อ เป็นไม้ แล้วหนูจะต่อเป็นอะไรวันนี้
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหนัก
ก๊อกแก๊กก๊อก
เรียกว่าเป็นไม้อ่ะ
จ้า
มันเป็นไม้
จ้ะ
เอื้อ
แล้วหนูจะต่อเป็นรูปอะไรครับวันนี้
บ้าน
บ้านหรือตึกหรือยังไงหรืออะไร ไหนเมื่อ
รถจอดรถ
ลองจอดรถ โอเค งั้นลองดูลองต่อดู
อืม
อ่า มาลองต่อดู
อาต้องใช้ฐานที่ดีที่สุด
อืม ฐานที่ดีที่สุดคืออะไร
คืออันนี้ อันนี้ก่อนนะ ต้องเป็นน่องไม้
อือหือ
แบบห้องพักอันเล็กมันต้องเป็นน่องไม้อะ เนี่ยมันต้องเป็นน่องไม้ แล้วก็ต่อยาวออกมาอีกห้องหนึ่ง
อือหืออ๋อ มีหลายห้อง
มีหลายห้อง จะติดกันสองเป็นสองห้อง
เวลาเราต่อไปเราก็ต้องค่อยๆคิดใช่ไหมว่าจะทำยังไงต่อใช่ไหม มันต้องใช้ความคิดใช่ไหมลูก
เนี่ยจะเป็นห้องพัก ใต้โรงจอดรถจะมีห้องพักด้วย
อืม อ๋อ ห้องพักจะอยู่ใต้โรงจอดรถเนี่ยเหรอ
อืม
อืม
มีห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำโอเค
ห้องอาบน้ำขนาดเล็ก อาเป็นขนาดใหญ่ได้ด้วย
อ๋อ ปรับเป็นขนาดใหญ่ก็ได้ขนาดเล็กก็ได้
ต่อไปให้ถึงถนนเลยนะ
อือหือ
นี่ตรงนี้ไม้กั้นเอาไว้เปิดให้รถผ่าน
อืม
ไป มีห้องน้ำมีห้องพัก
ครับ มีห้องพักโอเค และฝั่งขวาติดติดกับห้องน้ำมาคือห้องอะไรครับลูก
ไม่ไม่ใช่ห้องอะไรแต่หนูจะทำป้องมองปอปอ
อ๋อ อ๋อ เป็นป้อมรปภโอเค
ไว้ตรง นี้ ต่อแบบนี้ ถ้าต่อเป็นป้อมรปืภมันต้อง
อ มป้อมรปภ โหป้อมรปภเขาต้องสูงขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ความยากเยอะนะ
อืมมีความยากเยอะโอเครปภอยู่ในป้อมกี่คนนะครับ
หนึ่ง เพราะว่าป้อมเล็กมากเลย
อื ม
ห้องรปภมันเล็กมากก็เลยอยู่ได้แค่หนึ่งคน
อ๋ออยู่ได้แค่หนึ่งคน
อืม
อืม
อืม มีประตูด้วยนะ
อืมต้องมีประตูด้วยโอเค โห มันมีโอกาสล้มง่ายมากเลยเนาะแต่ว่าจะพยายามใช่ไหม
อืมอ้าวตก
อืม
อ้าวตก
<laughs>
ไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่าเพราะว่าพอกดปุ่มก็ได้เลย
หมายถึงกดปุ่มอะไรนะ
หมายถึงกดปุ่มตรงนี้
อ๋อ ก็คือไม่ต้องมีห้องรปภก็ได้ใช่ไหม อ๋อ ใช้กดปุ่มเอา โอเค โอเค เปลี่ยนแผนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วลูกได้เลย
ท่านจะได้
อ๋อ นั่นคืออะไรอ่ะอ๋อ
เปิด
เป็นประตูเปิดเหรอ
เปิดออกมาให้รถวิ่งผ่าน
อืมอ๋อไม่ไม่ต้องมีรปภมาช่วยเปิดให้หรอกเรามีกดปุ่มเราก็เปิด
อืม
เองที่กั้นเองได้เลยใช่ไหม
อัตโนมัติ
อัตโนมัติ อ๋อ โอเค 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 ได้เลย เยี่ยม อืม ไหนยังไงต่อทีนี้ใกล้สำเร็จแล้วยัง ใกล้สำเร็จแล้วยังนะ โอ้ยระวังเจ็บเข่า
อืม อ้าวยังไงอ่ะ
คิดคิดคิดจะทำอะไรเหรอ จะทำอะไรหนูจะทำอะไรต่อเหรอ
อ้าวเจออะไร
คืออะไรอะใบไม้เหรอ
ใบไม้
อืม
ใบไม้ปลอม
ใบไม้ปลอมจ้ะ
เนี่ย
เอาไปทำอะไรได้บ้างใบไม้ปลอมเนี่ย
มาตก มาประดับตกแต่งตรง
อ๋อประดับตก้แต่งไว้ตรงนั้น
นี
โอเค
แขวนไว้ ก็มาเป็นบางทับ
อ๋อ มันวางทับได้ด้วยเหรอ หุยสวยเลยอะแบบเนี้ย
ประดับ จุแต่
เหมือนเหมือนใบไม้ตรงแบบต้นไม้ที่อยู่ตรงผนังบ้านเลยอะสวยดีเนาะ
อืม
อืม โอเคเลย
อืมใช่ อุ้ยตกหล่นเข้าไปในต้นไม้
ไหนนวาลองบอกเพื่อนๆซิว่าการต่อบล็อกไม้แบบแบนเนี่ย สิ่งที่ต้องเราต้องระวังเนี่ยคืออะไรบ้างอะลูก
ต้องมือเบา
ต้องมือเบาเลยใช่ไหม
อืม
ถ้ามือไม่เบาเนี่ยเพราะมันพังปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนแผนเลยใช่ไหม
อืม
อืม
ไม่ต้องประดับตกแต่ง
อ๋อเราก็เลยเปลี่ยนแผนได้เลยเห็นไหมดีอย่างเนาะเราก็ปรับเปลี่ยนแผนได้ตลอดเวลาเลย
นี่ขยับนิดนึง
อื ม
นี่เอาอันนี้เอาชั้นบนออก
อือหือ
จะได้ข้ามมาได้ง่าย
อืม
แต่ตรงนี้นะมันอันตราย ข้ามออกมาไม่ได้
อือหือ
เพราะว่ามีถนนให้รถวิ่งเข้ามา
จ้า
จะวิ่งมาแล้ว
ไหนไหนในรถคันไหนบ้างเนี่ย
อยู่ในนี้รถสีเขียว
อืม
แล้วก็รถงัก ไม้ นี่รถงักไม้
อือหือ อ๋อมีรถวิ่งเข้ามาแล้ว
บึ้ง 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 บึ้ง
ไหนไหนรถอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนเพื่อนไม่เห็นรถเลย
นี่
เห็นอ๋ออยู่ตรงนี้โอเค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  อื
เปิ
ม
ด
อ๋อเปิดอือหือ
เปิดเปิดเปิดเอา ทำไมไม่ อยู่อ่ะ
อืมมีถนนด้วยโอเค
เปิด
อือหือ
แล้วรถวิ่งเข้าไป
อืม
ปิด
อื
ตุ้ม
ม อ้าวแล้วรถลากล่ะทำยังไงดี
เดี๋ยว
เอ๊ะใช่รถลากไหมคะนี้
ใช่
อืม
นี่มีตะขออยู่ข้างหลัง
อืมโอเคโอเค
คือบอกว่าปื
อือฮึ
น
อือฮึ
เปิด นี่กดปุ่มไปแล้วนะ
อ๋อพอกดปุ่มปุ๊บก็เปิดเลยอืม
ไม่ต้องกดปุ่มอีกครั้ง
อืม
ไม่ต้องเปลืองทรัพยากร
<laughs> ไม่ต้องเปิดทรัพยากรโอเคโอเค
อืม นี่ปิดแบบนี้ได้เลย
อืมอ้าวแล้วกดปุ่มนี้เปลืองทรัพยากรอะไรเหรอลูก
กดปุ่มสองทีเดี๋ยวพลังงานจะหมด
อืมพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อ โอเค
มันจะหมด
อืมต้องประหยัดไว้ใช่ไหม
อืม อืม มีจุดกั้นเอาไว้เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ก่อสร้าง
อืม
นี่กั้นไว้
โอเค
ไม่ให้ใครออกไปได้
อ่ะแล้วคนอื่นก็เข้ามาไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
อืม
เพราะอะไรทำไมเราต้องกั้นไว้อะลูก
เพราะว่ามันเป็น พื้นที่ก่อสร้าง
เป็นที่ก่อสร้าง
จะเอารถลากอีกคันหนึ่งมาก่อสร้าง
อ๋อกำลังจะไปหารถมาอีกคันนึงอะเหรอ
รถลากเหล็ก ไม่ใช่รถไม้
อ๋อเป็นรถลากเหล็กโอเครถลากเป็นแบบรถเหล็กใช่ไหม
อืมรถลากเป็นรถเหล็กแต่โทมิก้า
โทมิก้าไหนดูซิ
เนี่ย สีสีเหลืองรอบตัวเลย
แล้วทำไมถึงสีเหลืองแบบนี้อะ
หนูหนูทาสีใหม่ให้มันเป็นสีเหลือง
โอ้โหจากโทมิก้าสีแดงกลายเป็นสีแดงแล้วเหลืองใช่ไหมหนูทาสีใช่ไหมอ่ะยังไงต่อรถลากไปยังไง
ไป
อ๋อบรรทุกใช่ไหมรถลากก็เลยบรรทุกใช่ไหมไหนขอดูหน่อยสิ
ก็จะยกไม้ขึ้นไปข้างหลัง
อืม อือหือ
ปืด
อ๋อยกไปแบบนั้นอ๋อมันมีวิธีของมันเนาะ
ปืด บืนปืนบืน
อ๋อ ไหนดูซิไหนดูซิ
พิงไว้ บึน
อื
บึน
ม
ปืด
อ๋อต้องถอยหลังเข้าอย่างนี้ใช่ไหม
ปืด ปืดปืด
อ๋อ
ปืดตุ่ม
อืม
จะแสก ปืดตี ตุ่ม
อืมก็คือเราต้องขนไปทีละชิ้นทีละชิ้นใช่ไหมครับ เพราะรถบรรทุกได้แค่นั้นใช่ไหม
อืม อืม
อ๋อ
ไป
อ๋อมาขนมาอีกชิ้นหนึ่งโอเค
บรรทุกไปเลย
อืม
ไป พิงไว้
อืม
แล้วก็วิ่งไปแล้ว
ครับ
ปืน ปืดปืดปืด
โอ้โหขนเข้าไปในไซต์ก่อสร้างนี่เอง
โอ้โห สิ่งก่อสร้างเริ่มพัง
อืมสิ่งก่อสร้างเริ่มพังแล้วใช่ไหม
อืม
ดูสิไหนดูสิ
มีรถสองคันเข้ามา
อื
เพื่อช่วย
ม
ช่วยเหลือคน
อืมฮึอืมฮึ
เข้ามาแล้วเนี่ยคันสีเขียวก็มา
อืม
เพราะว่ามีบันไดอยู่ข้างบน
อืม ครับ
ไปดับไฟตรงนั้น
ฮะมีไฟไหม้เหรอ
งดงากก็ทำได้งดงากก็ทำได้อืม
อ๋อ
บื้อหัวเปียมาก
ไหนไฟไหม้ตรงไหนไฟไหม้ตรงไหน
ตรงนี้
ไหนดูซิ
ปืดเลยติด ออกมากยื่นไม่ถึงอ่ะ
เพื่อนเพื่อนไม่เห็นเลยอ่ะ ไหนนะ
ไม่รู้ออกมากยื่นไม่ถึง
อ๋อ อ๋อยื่นไม่ถึงทำยังไงอ่ะ
ต้องให้รถคันนี้มาช่วย
อ่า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 
ปืด
โอเค
ตุ้มตุ้ม
ถึงไหม ถึงถึงแล้วอืม
ถึง อ้าย นี่เป็นโรงจอดรถที่ขนาดใหญ่ที่สุด
อืม อ่าตกลงเป็นโรงจอดรถเปรับปรับเปลี่ยนแล้วใช่ไหมกลายเป็นโรงจอดรถแล้วใช่ไหม
นี่ตรงนี้ก็เป็นโรงจอดรถ
อืม
เข้ามาเลย เข้าห้องพักแล้วนะ
อือหืออืมอ๋อพี่รถเขาก็มีห้องพักของตัวเองเหมือนกันเหรอ
ใช่
อืม
นี่เขาอยู่ด้วยกัน
อืม
เขาอยู่เป็นเพื่อนกันเลย
อือหือ
อยู่ด้วยกัน สบาย
อืม
มีห้องอาบน้ำ
อืมมีหลายห้องเลยอ่ะ
มีห้องอาบน้ำด้วย
อือหือ ทำไมพี่เล็กเขาต้องอาบน้ำด้วยเหรอ
เนี่ยเขามีห้องอาบน้ำของตัวเอง มันก็ดีเนาะ
อืมก็ดีนะจะได้ตัวสะอาดสะอาดไง
อืม แต่ว่าพี่รถสองคันนี้เขาอาบนะตอนเช้ากับตอนกลางคืน
อาบสองครั้งเลยอ่ะแล้วนาวาอาบกี่ครั้งอ่ะ
หนึ่งครั้ง
ตอนไหนอ่ะ
ตอนกลางคืนอย่างเดียว
อ่ะทำไมตอนเช้าไม่อาบอ่ะ
ก็ไม่ได้อาบ
อืมเพราะอะไรอ่ะ ไม่เหม็นเหรอ
ผู้ ผู้ใหญ่อาบน้ำตอนเช้าได้
อ๋อผู้ใหญ่อาบได้
อ้าวทำไม่ได้อะ
<laughs> ปรับแผนไหม
เอาไม้กันออก
อืมปรับแผนปรับแผน บางทีมันก็เบาเกินไปไงถ้าเราต่อสูงมันก็จะยากนิดนึง
มีห้องอาบน้ำขนาดเล็ก
อือหือ
เล็กมากเลยนะ รู้เปล่าว่าเล็กมาก
ครับ
เนี่ยเล็กมากเลย
อ่ะเดี๋ยวขอไปแอบดูหน่อยซิว่าห้องน้ำอาบน้ำขนาดเล็กๆแค่ไหน โอ้โห เล็กมากจริงๆเลย แล้วพี่รถจะเข้าไปอาบได้ใช่ปะ
ได้ ก็พี่รถคันเล็กไง
อืม อืมอ๋อพี่รถคันเล็กโอเค
เดี๋ยวทีนี้ก็จะใส่หลังคาไปเพิ่ม
โอ้มีหลังคาด้วยเหรอ
ตอนนี้ก็จะใส่หลังคา
อืม
ใส่หลังคาลงไปใส่หลังคาลงไป
จ้า
ใส่หลังคาลงไปสิ
อือหือ
เดี๋ยวก็ได้แล้วฮะ
อือหืออือหือ
ใส่หลังคาไปแล้ว ใส่หลังคาไปอีกใส่ไปอีกใส่ไปอีก
อืม
ใส่ไปอีก
เสียงอะไรเหรอ
อะไรเจอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เสียงอะไรเหมือนกัน
เสียงอะไรมันปืน
เขาอาจจะมา อืมเขาอาจจะมาเจาะอะไรอยู่หรือเปล่า หรือเปล่าใช่ปะ ใช่ปะ อ่ะต่อต่อไหม
อืม
อือฮึ ใกล้เสร็จหรือยังอ่ะหึ ลงจอดรถเอ้ยอะไรนะห้องอะไรนะเขาเรียกอะไรนะลูกที่หนูทำอยู่
ห้องพัก
ห้องพักอ๋อห้องพักของรถ
ห้องพัก ใกล้เสร็จแล้ว
อือฮึ
เดี๋ยวจะใส่หลังคา
อือฮึ โห
แล้วตรงนี้ก็จะต้องสูงขึ้นไปอีก
จริงเหรอต้องสูงอีกเหรออ๋อ
ตรงนี้นะเพราะว่าพี่รถคันนี้สูง
อ๋อเราต้องทำให้มันสูงขึ้นไปอีกโอเค
เนี่ยมีสองห้องเลยเหรอเนี่ยอันนี้ขนาดเล็กมากๆให้รถคันเล็กมากๆก็ไปอาบน้ำเนี่ย
<laughs> อือหือ เรามีหรือเปล่าข้างบนนะคันเล็กมากๆอะ
มากมาก เล็กมากแค่นี้แต่ว่ามีรถเล็กอีกหลายคันอยู่ในนี้
อืมโอเค
อ้าว คันนี้ต้องอาบน้ำตอนเช้ากับ ตอนกลางคืน เนี่ย มีสองห้องเลย คันนี้ต้องอาบน้ำ
<laughs>
ตอนตอนกลางคืนกับตอนเชาแต่ว่าตอนคันนี้ต้องอาบน้ำครั้งเดียว
อื้ ม อ๋อไม่เหมือนกันอีกเหรอ
ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วนะ โอ้โหไง
อุดรูไว้ใช่ไหม
แวะ ไม่ให้มีใครเข้ามาบุกรุกในห้องน้ำ
อื ม
จะได้ดีที่สุดเลย
อืม
ต๊อกปอง
โหมันก็ไม่ง่ายเลยเนาะต่อบล็อกไม้แบบแบนน่ะลูกแต่หนูก็พยายามเลยเนาะ
อืม
พยายามสุดๆเลยเห็นไหมล่ะ ใจเย็นๆเลยน่ะต้องใจเย็นมากเลยอ่ะ
อ้าว
โอ้โหต้องใช้ความพยายามแล้วก็มือเบามากด้วยนะ
มือแรงไม่ได้
อืม โอ้ได้แล้วเห็นไหมใช้ความพยายามนิดนึงก็ได้แล้วนะอ้าเอาไงดีเอาไงดี
เมื่อกี้หนูทำทำเอาบล็อกไม้มาทำแบบนี้กับหัว
<laughs> เพราะอะไรอะเธอถึงทำอย่างเงี้ยเพราะอะไร
หนูว่าไม่รู้ว่า
<laughs>
หนูไม่
หนูกำลังจะปรับแผนใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหม
นี่หนูกำลังจะปรับเพจใหม่
อืม
อ้าว ไม่ชอบแบบนี้เลยมือมือต้องแรงสิเพราะว่ามันมัน
ไม่ใช่แบบนี้เลยใช่ไหม โอ้โห
ห้องพักมันต้องต้องทำมือแรงแรง
อ๋อหนูอยากให้แม่ช่วยอะไรไหม
เนี่ย อย่า
อยากใช่ไหมให้แม่ช่วยอะไรดี
ให้แม่ช่วยทำหลังคา
ให้แม่ช่วยทำหลังคาแม่ขยับตรงนี้ให้ก่อนดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันไม่เสมอกันเนี่ยเห็นไหมแป๊บนึงนะ ทำให้มันเสมอกันจะได้ทำหลังคาได้ แป๊บนึงนะอ่าโอเค นี้ค่อยๆวางหลังคาใหม่นะโอเคค่อยๆดันโอเค
อืม
จริงๆหนูก็ทำได้แหละแต่เพียงแต่ว่า เอ่อถ้าแม่ช่วยนิดนึงก็จะทำให้เสร็จเร็วขึ้นใช่ไหม
อืม
จะวางหลังคาเองไหมหรือยังไงนี่มีอีกสี่อัน ค่อยๆวางเอออย่างนั้นแหละ อืม โอเคยัง
ยังมีต้อง
อ๋อ
โอ้โห
โอเค สำเร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เย่เย่ ไหนบอกเพื่อนๆสิว่าใช้เวลาทำนานไหมเนี่ยนั่งลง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 ไม่เห็นไม่เห็นหน้า
อื ม
ใช้เวลาทำนานแต่นาวาใช้ใช้ความอะไรนะ
ใช้ความตั้งใจต้องเร็ว
ใช้ความ โอ้ใช้ความตั้งใจแล้วเราก็สามารถ
แต่ว่ายังมีบล็อกแบนอีกเยอะที่ต้องใช้
อ๋อ โอเคงั้นอย่างนี้คลิปนี้เดี๋ยวเรา bye bye ก่อนเดี๋ยวเราต่อแบบใหม่ให้เพื่อนๆดูคลิปถัดไปเอาไหม
อืม
โอเคงั้น bye bye เพื่อนๆก่อน
หนูจะต่อลงจอดรถติดกันตรงนี้ด้วย
ได้เลยงั้นเดี๋ยว bye bye เพื่อนๆตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเราเราไปต่อใหม่ดีกว่าโอเคไหม บ๊ายบายครับนาวาบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย